นี่แหละครับ เสียงของอูคูเลเล่ขนาด Soprano นะครับ ที่เป็นขนาดไซส์ต้นตำรับของอูคูเลเล่เลยนะครับ หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าแบบมันเล็กไปหรือว่ามันไม่ถนัด แต่จริงๆไม่ใช่เลยครับ เพราะว่าไซส์ดั้งเดิมของเขานะครับ เมื่อตั้งแต่ประมาณร้อยกว่าปีที่แล้วเนี่ย มันก็เป็นไซส์ Soprano อย่างนี้เหมือนกันครับ ตัวที่ผมถืออยู่นี้อายุร้อย ร้อยกว่าปีแล้วครับ ก็เป็นไซส์ต้นตำรับ ซึ่งแน่นอนว่า คนที่เขาเล่นกันเนี่ยสมัยก่อนคนฮาวายคนอะไรเนี่ยก็ตัวใหญ่กว่าผมอีกด้วยซ้ำครับ นิ้วก็ต้องใหญ่กว่าผมนะฮะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันเล่นได้อยู่ที่เราเปิดใจครับ บางทีอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ถนัด มันเล็กไปหน่อย แต่จริงๆแล้วนี่มันคือไซส์ของเครื่องดนตรีชนิดนี้นะครับ ก็เรียกว่าเป็นไซส์ต้นตำรับ เดี๋ยวลองฟังเสียงของ อูคูเลเล่อายุร้อยปีดูครับ เล่นได้สบายครับ เพราะเราจะเห็นว่า ช่องต่างๆเนี่ยมันก็ใหญ่กว่านิ้วเราอยู่แล้วนะครับ ของผมก็เป็นคนที่ตัวไม่ได้เล็ก นะฮะ ก็นิ้วต่างๆของผมเนี่ยก็ใส่เข้าไปได้นะฮะ มันอยู่ที่การวางมือมากกว่านะครับ อยู่ที่วิธีเทคนิคการเล่น ถ้าเราถืออย่างถูกวิธีจับอย่างถูกวิธีเนี่ย เราก็เล่นได้อย่างสบายๆครับ ก็เลยจะมาชวนเล่นอูคูเลเล่ขนาด Soprano กันดูหน่อยครับ ถ้าเกิดว่า ไม่ทราบจะเลือกตัวไหนดีครับ เดี๋ยวจะมีแนะนำตัวเริ่มต้นคุณภาพดีนะครับ เริ่มจาก ตัวนี้เลยครับ ตัวนี้คืออนุยนุย ยู หนึ่ง ครับ เป็นรุ่นล่าสุดนะครับ ของอนุยนุยตัวเริ่มของเขา
อนุยนุย ยู หนึ่ง มะฮอกกานี เสียงนุ่ม ใส สัมผัสสบายมือ
ก็ ทำมาให้เล่นได้ง่ายครับ เสียงใสดีนะฮะ แล้วก็กดง่ายจับง่ายสัมผัสเนี่ยละมุนมือครับ เพราะว่า body เขาเนี่ยเรียกว่าไม่ได้เป็นไม่ได้เคลือบด้านนะครับ เป็นเคลือบแบบเนียนๆน่าจับดีครับ
นอกจากอนุยนุย ยู หนึ่ง จะเป็นอูคูเลเล่ที่เล่นได้ดีมากๆแล้ว กระเป๋าที่ให้มาด้วยยังมีความน่ารักมากๆด้วยนะครับ ข้างนอกสีน้ำเงินข้างในสีขาวสลับฟ้า
อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจครับ ก็คือเจ้าอนุยนุย บี หนึ่ง นะครับ บี หนึ่ง เนี่ยจะเป็นรุ่นที่มีมาก่อนหน้า ยู หนึ่ง นะครับ ก็คือจาก บี หนึ่ง เขาอัปเกรดเป็น ยู หนึ่ง นะครับ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยเลิกผลิตแล้วแต่เรายังมีของอยู่นะครับ ลักษณะเด่นของเขาเนี่ยก็คือ sound hole เป็นวงรีครับ แล้วก็จุดบอกตำแหน่งพวกนี้ มันจะเรืองแสงในที่มืดนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับว่า เราจะเห็นได้ไหมจาก ห้องนี้นะครับ เดี๋ยวลองดู เนี่ยครับเห็นไหมฮะจุดบอกตำแหน่งเนี่ยมันจะเรียงเรืองแสงในที่มืดครับ ก็เท่ไปอีกแบบหนึ่งนะครับ นี่ก็คืออนุยนุย บี หนึ่ง
นุยนุย บี หนึ่ง เป็นรุ่นยอดนิยมที่หลาย ๆ สถาบันดนตรีนิยมใช้กันนะครับ
นอกจากนั้นครับเสียงมันยังจะทุ้มๆหน่อย นี่คือ character ของอนุยนุย บี หนึ่ง Soprano ครับ
นุยนุย บี หนึ่ง มาพร้อมกระเป๋าสีดำครับ แข็งแรงคงทนน่าใช้ พกพาไปได้ทุกที่ลุยไปกันได้ทุกที่ครับ
คราวนี้ถ้าเกิดว่ามีบางท่านเนี่ยหาอูคูเลเล่ที่ราคาเบาลงกว่าที่กล่าวมาเมื่อกี้สักนิดนึง แต่คุณภาพยังดีอยู่ ก็แนะนำอันนี้ครับ Flight Ultra Travel ครับ เป็นรุ่น Travel ที่เรียกว่าอัปเกรดขึ้นมาจากรุ่น Travel ธรรมดา ด้วยวัสดุที่เป็นโพลีคาร์บอเนตครับ ตัวนี้ทนทานมาก นะฮะแล้วก็ลงน้ำได้ครับถึงคอเลยนะครับ เพราะว่าทุกชิ้นส่วนเนี่ยทำด้วยโพลีคาร์บอเนตหมดนะครับ ไม่กลัวน้ำ เสียงค่อนข้างใหญ่เลยครับ ลองฟังดู เล่นง่ายครับ เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยเขาปั๊มขึ้นรูปขึ้นมานะครับทำให้ไม่ต้องให้ช่างฝีมือมาคอยตะไบเก็บงาน ทำให้ได้ของดีในราคาที่เบาหวิวนะฮะตัวนี้ สองพันห้าร้อย บาทครับ
ด้วยวัสดุโพลีคาร์บอเนตทำให้ Flight Ultra Travel มีความทนทานสูง เสียงทุ้มๆ มาพร้อมถุงทะเล น่าใช้เอาไปลุยๆ พกพาสะดวกสบาย
แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากได้ตัวที่มันดีขึ้นมากว่าที่พูดเมื่อกี้ทั้งหมดเลย มีตัวนี้ครับ เป็นตัวเริ่มต้นมาตรฐานญี่ปุ่นครับ Kiwaya Student Model ครับ ตัวนี้ จับขึ้นมาเนี่ยเบาหวิวกว่าคนอื่นเขาเลยครับ นอกจากเบาหวิวแล้วเนี่ย มันยังเล่นง่ายกว่า แล้วก็เสียงใสกว่า ชาวบ้านทั้งหมดที่เล่นมาเมื่อกี้นะครับ ก็สนนราคาก็ ห้าพัน บาทครับสำหรับ Kiwaya Student Model Soprano ครับ
ถ้าคุณเป็นคนที่อยากเริ่มต้นพิเศษกว่าคนอื่น Kiwaya Student Model Soprano ให้ความพิเศษกว่าอูคูเลเล่เริ่มต้นทั่วไป สัมผัสสบาย กดง่าย เสียงดี น้ำหนักเบา
นอกเหนือไปกว่านั้นครับ ก็ยังมีตัวที่ดีขึ้นมาเรื่อยๆ เช่นตัวนี้ครับอนุยนุย U Color Soprano ครับ ตัวนี้ไม้หน้าเป็น Solid Spruce นะครับ ให้เสียงใสบาดใจ หรืออาจจะเป็นตัวนี้ครับ ไม้หน้าเป็น Solid Mahogany นะฮะ ตัวนี้เรียกว่าเสียงก็คมกริบน่าดูครับ พร้อมด้วยการตกแต่งครับด้วยเปลือกหอยล้อมรอบ sound hole แล้วก็มี binding นะครับ แต่ถ้าดีขึ้นมาอีกสักหนึ่ง step นะครับ นี่ครับ Soprano Made in Japan ครับ ของคิวายารุ่นนี้รุ่น Strummer Series ตัวนี้ สองหมื่นสามพัน ครับ นี่จะเริ่มเป็นอูคูเลเล่ที่มีความ high-end หรูหราหมาเห่าขึ้นมานะครับ ลองฟังเสียงดูครับ สัมผัสเสียง ทุกๆอย่างครับ ดีขึ้นมาอย่างก้าวกระโดดนะครับ แล้วถ้าเอาสุดยอดไปเลยนะตอนนี้ครับอนุยนุย Sitka Bird Soprano ครับ ตัวนี้คือเจ๋งสุดของ Soprano ที่เรามีอยู่นะตอนนี้นะครับ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ครับ ตัวนี้เนี่ยใช้ bracing เป็น Lattice bracing ครับ เก็บรายละเอียดทุกอนูของไม้หน้านะครับ แล้วก็เปล่งเสียงพุ่งออกไป กว้างไกลเสียงดังใหญ่กว่าตัวมากมายครับ เดี๋ยวผมลองไปเล่นไกลๆดูครับ จะเห็นว่า เสียงดัง ดังกว่าตัวเยอะเอาอยู่ แล้วก็อันนี้คือโซปราโนที่ดีมากๆนะครับ และโปรดสังเกตครับว่า ช่องเฟรตใหญ่กว่านิ้วของเราแน่นอนนะครับ ฉะนั้นเรากดได้ไม่มีปัญหาครับ อยู่ที่ การฝึกฝนนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ กดได้หมด นั่นแหละครับ ฉะนั้นมาเล่นโซปราโนกันครับ มีโซปราโนทุกระดับราคาสำหรับทุกท่าน แต่ทุกตัวที่เราเอามาแนะนำครับ เราคัดมาให้คุณแล้วอีกทีหนึ่ง ฉะนั้นได้ของดีไปแน่ๆ ทุกระดับราคาครับ
คุมาบีที่นี่มีแต่อูคูเลเล่ดีๆ